เป็นโชคดีของทุกคนนะครับผมเพราะว่าติ๊ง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 ผมเนี่ยได้ทำการหน้าด้านนะครับผมไปขอความสนับสนุนจากทางเจ้าของแบรนด์มา ให้มาสนับสนุนของรางวัลทั้งหมดสิบรางวัลด้วยกันนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำแล้วก็ไปชิมเมนูจากคอมเมนต์เมนูหนึ่งนะครับผมแต่ก่อนอื่นขอเล่าเท้าความก่อนนะก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการทำเมนูที่มีชื่อว่าไข่เจียวซอสเกาหลีคลุกเส้นซึ่งเป็นเมนูแบบแห้งนะครับผมแล้วก็มีน้องคนนึงเนี่ยเขามาคอมเมนต์บอกว่าลองทำเป็นเมนูแบบน้ำดูเอาไข่เนี่ยไปคนๆๆแล้วก็ใส่ซอสเกาหลีเหมือนป๊อกป๊อกกีเลยอร่อยสุดๆแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำเมนูวันนี้นะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ดูเมนูของวันนั้นนะอ่ะเดี๋ยวผมเอามาขึ้นในเฟซให้ดูปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ได้ลงในเฟซนะเมนูนั้นลงแต่ TikTok แต่นี้เดี๋ยวจะมาลงให้ดูครั้งก่อนผมลงคลิปเมนูจากไข่เจียวไปแล้วมันก็มีน้องคนนึงเนี่ยเขาคอมเมนต์บอกว่าเมนูนี้ก็อร่อยเหมือนกันครับพี่บังเส้นจายาบวกกับไข่เจียวคลุกเคล้าด้วยซอสเกาหลีรับรองอร่อยมากเดี๋ยววันนี้เราจะไปลองทำเมนูนี้กันว่ามันจะกินเข้ากันได้ไหมก็เตรียมนี่เลยไข่เจียวแล้วก็มีเส้นบะหมี่เส้นบะหมี่วันนี้เราจะใช้เป็นของจายาอย่างที่น้องเขาบอกส่วนซอสเกาหลีที่จะใช้วันนี้นะครับจะเป็นโอป้าซอสสไตล์เกาหลีของ บี เค ซี นะครับครั้งที่แล้วเนี่ยเราใช้ซอสที่เป็นซอสพริกที่กินกับไข่เจียววันนี้เราจะใช้เป็นซอสโอป้าเกาหลีของทาง บี เค ซี นะครับผมซอสเกาหลีของเขาเนี่ยสามารถทำได้หลายเมนูมากๆเลยวันนี้เราจะมาลองทำเมนูที่น้องเขาแนะนำนะครับอันดับแรกเราก็ลงนี่ก่อนเลยเส้นจายา แล้วก็ตามด้วยไข่เจียวเทลงไปแบบนี้เลยเอาให้หมด ต่อไปก็ถึงเวลาละเลงซอสแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยปกติแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะมีตัวนี้มาให้อ่าทำให้เราแบบว่าบีบซอสได้เล็กๆแต่ทีเนี้ยเราจะใช้แบบว่ารูใหญ่ๆเลยเราชอบแบบหลวมๆนี่ชอบแบบว่าจุใจ อืมนี่ ซอสแบบดูเข้มข้นมากอะ เอาประมาณนี้ก่อนเทเสร็จแล้วก็ถึงเวลาคนครับผมทีนี้ก็คือรูปร่างหลังเราคนเสร็จนะครับซอสนี่แบบว่าเคลือบเลยขอตั้งชื่อเมนูนี้ว่าไข่เจียวซอสเกาหลีคลุกเส้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่า เริ่มจากกลิ่นก่อนเลยสูดดมและกลิ่นแบบกลิ่นโอปป้ามากๆอ่ะโอ้ดูดิเข้ากับหน้าตามากเลยหน้าตาก็สไตล์โอปป้า อืม สุดๆอร่อยเข้าได้เข้าดีไข่เจียวกรอบๆเส้นหนึบๆอือหือเกาหลีชัดๆโอปป้าสุดๆ เลิศ ก็อย่างที่ดูไปนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมกันว่าเมนูที่น้องแนะนำให้ทำเนี่ยทำออกมาแล้วเนี่ยจะอร่อยไหมจะกินได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลองชิมตามบังกันเลยครับผมตอนนี้เราก็ได้จายาต้มมาแล้วนะครับผมพร้อมกับไข่ที่แบบว่าคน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 อย่างนี้เลยต้องขออภัยพื้นที่ในความไม่สะดวกนะครับเนื่องจากแมวนอนอยู่เอ้ ย โอ้โหตกใจหมด ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องละเลงซอสโอป้าซอสตัวนี้เลยนะครับผมมารูใหญ่เหมือนเดิม จุๆแบบนี้ไปเลย ความแตกต่างของแบบแห้งเมื่อกี้นะครับก็คือคนง่ายมากครับผมโอ้โหและกลิ่นแบบโดนน้ำไปนี่กลิ่นระเหยออกมาเป็นควันเป็นไอแบบกลิ่นหอมมากอะหลังจากคนเสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมแบบสีคือแบบ สีคือน่ากินอ่ะมันยั่วยวนมันเย้ายวนมากเลยสีเนี่ยและด้วยความที่โต๊ะรีวิวของเรานะครับถูกแมวไม่ใช่แมวดิถูกเจ้านายยึดคอนะครับผมทำให้ลูกจ้างอย่างเราเนี่ยจะต้องมานั่งแบบนี้แล้วก็มากินรีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวดูว่ารสชาติมันจะแตกต่างจากแบบแห้งหรือเปล่ากลิ่นหอมเหมือนเดิม ความร้อนมากขึ้น โอ้แต่กลิ่นหอมมากเลยนะ อืม ร้อน อืมโล่งคอชุ่มฉ่ำ คือซอสเนี่ยมันจะต้องใช้เยอะกว่าแบบแห้งเพราะแบบแห้งเนี่ยเวลาเราคนคุกคุกเข้าไปอย่างเงี้ยคือมันติดกับเส้นเลยแต่อันนี้คืออ่ามันมีน้ำด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยซอสมันจะไม่ค่อยเข้มข้นมากเราจะต้องใส่ซอสเยอะกว่าปกติถ้าใครชอบที่กินแบบแห้งอ่ะก็คือมันใช้นิดเดียวแต่ถ้าเกิดกินแบบ ใส่น้ำแบบเนี้ยมันใช้ซอสเยอะมากแล้วมันเหมือนป๊อกป๊อกกีไหม อันนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยกินป๊อกป๊อกกีแต่รู้สึกว่ามันจะเหมือนกับมาม่าต้มยำมากกว่าแต่เป็นแบบสไตล์เกาหลีอ่ะถือว่าใช้ได้นะอร่อยอยู่ ถือว่าผ่านผ่านทั้งสองเมนูเลยสำหรับซอสเกาหลีโอป้าตัวนี้ตั้งแต่ที่กินมานะครับผมทั้งสองเมนูเนี่ยข้อดีของซอสโอป้าเกาหลีตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมปริมาณได้ว่าจะให้มันแบบว่ามีความเผ็ดระดับไหนรสชาติของมันเนี่ยจะเป็นแบบว่าเผ็ดแล้วก็หวานเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถควบคุมได้ถ้าอยากแบบว่าให้เด็กกินเราก็ทำใส่ซอสน้อยๆหน่อยให้มันเผ็ดน้อยๆหน่อยแต่ถ้าสมมุติว่าเรากินเองจัดเต็มเลยครับผมแกะเป็นรูแบบนี้ไปเลยใส่ตรูดเลยรับรองอร่อยเหาะและสำหรับใครที่ทนดูมาถึงตอนนี้นะครับเป็นโชคดีของทุกคนนะครับผมเพราะว่าติ๊ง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 ผมเนี่ยได้ทำการหน้าด้านนะครับผมไปขอความสนับสนุนจากทางเจ้าของแบรนด์มาให้มาสนับสนุนของรางวัลทั้งหมดสิบรางวัลด้วยกันนะครับผมโดยที่ถ้าหากว่าตอนนี้เนี่ยใครกำลังดูผ่าน TikTok อยู่ซึ่งไม่มีหรอกถ้าเป็นคอนเทนต์แนวนอนแบบนี้ก็จะลงแต่เฟซนั่นแหละ <laughs> ใครที่ดูมาจากเฟซนะครับผมใครที่ดูมาจากเพจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพจของพี่บังหรือเพจของบังชิมนะครับผมกติกาในการร่วมลุ้นก็คือให้ทำการแชร์คลิปวิดีโอนี้นะครับออกไปยังหน้าเฟซของตนเองแล้วก็ทำการแคปหน้าจอนะครับแล้วก็เอามาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมจะสุ่มแจกทั้งหมดห้ารางวัลด้วยกันนะครับผมส่วนถ้าใครจะมักมากขี้โกงจะคอมเมนต์ทั้งในเพจของพี่บังด้วยแล้วก็เพจของบังชิมด้วยถ้าคุณโชคดีและคุณได้ทั้งสองเพจนะเอาไปเลยครับผมสองหลอดแต่ถ้าโชคมีน้อยได้หลอดเดียวก็เอาหลอดเดียวพอนะแต่ถ้าโชคไม่ดีเลยก็ เอาไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวมาร่วมสนุกกันใหม่